ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ทำงานโรงพยาบาลบ้านหมี่นะครับ ที่อยู่หนองเกวียนหักนะครับ ขับรถเข้ามารับกบด้วยตัวเอง นะครับ ก็ลุงพงศ์ก็เลยบอกว่า ก็เดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ เพราะว่าคืออย่าง ของทางบ่อกบลุงพงศ์ นะครับ ที่อยู่บ้านสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี นะครับ ก็จะ ให้ติดตามผลนะครับ ก็จะแนะนำตลอดการเลี้ยงนะครับ จนกว่าที่เราจะเลี้ยงกบ กินเองได้นะครับ แล้วเราค่อยต่อยอด จะเป็นการสร้างรายได้อะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับ ที่แรกก็พูดคุยกันนะครับทางช่องนะครับ ก็เป็น FC ของช่องนะครับ ก็ที่แรกก็จะสั่งมา 1,000 ตัวนะครับ ก็เลย ได้ทำคลิปแนะนำไปว่าถ้าเราจะเลี้ยง1,000 ตัวนะครับ เราเคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงกบหรือไม่นะครับ พบว่าอย่างคุณลูกค้านะครับ ก็ ปรากฏว่าก็ไม่เคยได้เลี้ยงกบเลยนะครับ ก็กลัวว่า จะประสบปัญหานะครับ เพราะ อยากให้ แนวทางของช่องเนี่ยก็คืออยากให้ คุณลูกค้าเนี่ย ให้รู้พฤติกรรมกบก่อน นะครับ เลี้ยงกบให้รู้พฤติกรรมกบก่อน ว่าวิถีชีวิตกบเป็นยังไงนะครับ แต่ละช่วงวัยเนี่ยกินอาหารยังไงนะครับ มีพฤติกรรมเป็นยังไงมั่งนะครับ แล้วก็ตามฤดูกาลเขาต้อง ใช้ชีวิตยังไงนะครับ วิถีชีวิตของกบเป็นยังไงนะครับ ก็อยากให้รู้ตรงนั้นก่อนนะครับ ไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะครับ เพราะว่า ด้วยประสบการณ์ของทางช่องเองแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันนะครับ ก็ ผ่านความล้มเหลวนะครับ ในการเลี้ยงกบมาก่อนนะครับ ก็เลย นำประสบการณ์นั้นนะครับ มาถ่ายทอดมาแลกเปลี่ยนให้กับท่านผู้ชมแล้วก็คุณลูกค้านะครับ ก็อยากให้เอาตำราที่ประสบผลสำเร็จแล้วไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ก็เลยอยากให้ไปทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ เราเลี้ยงไว้กินก่อนนะครับ เลี้ยงไว้กิน พอเข้าใจพฤติกรรมกบก็จะสั่งเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็มาสั่งที่ไซส์2 บาทนะครับ ก็แถมไซส์3 บาทให้ไปนะครับ ก็เข้าใจวิถีนะครับ ของผู้คนเลี้ยงกบนะครับช่วงนี้นะครับ ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม อย่างวิถีเกษตรของพวกเราที่เราทำกันอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ร่ำรวย แต่สิ่งหนึ่งนะครับ วิถีเกษตรเนี่ยไม่ว่าจากการทำนาหรือว่าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงกบนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับ ของเรามีอยู่ในบ้านเราก็สามารถมาดำรงชีวิตนะครับ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยก็คือ ปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเลย เราก็มีอยู่ของเรานะครับ ก็เป็นลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะครับ ครับสำหรับFC ท่านใดนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าเป็น FC เก่า หรือว่าที่เลี้ยงกบอยู่แล้วนะครับ มีประสบการณ์ดีๆ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับ ทางเราก็ได้แนะนำวิธีการเลี้ยง กบไปแล้วนะครับ ว่าในช่วง วัยกบแต่ละช่วงวัยเนี่ย นะครับ ควรให้อาหาร ขนาดไหนประเภทไหนโปรตีนเท่าไหร่นะครับ เราก็ นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะให้อาหาร ให้ตรงตามช่วงอายุวัยของกบเนี่ยจะทำให้โครงสร้างกบดี แล้วก็การเจริญเติบโตกล้ามเนื้อดีน้ำหนักดี นะครับโตไวแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ก็ กบก็เหมือนคนเรานะครับ ถ้ากินอาหาร ตามวัยตรงวัยนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ เราก็ จะเจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็เป็นการลดต้นทุน ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไซส์2 บาท 3 บาทก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ที่บ่อกบลุงพงษ์นะครับ บ้าน สำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ คนที่รับสายนะครับ ก็จะเป็นป้าเปิ้ลนะครับ เบอร์โทร 0898181903 นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามานะครับ ได้เลยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ สวัสดีครับ